สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เรามองภาพผันผวนอยู่ในกรอบนะคะ ก็แนวต้านก็คงจะอยู่แถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า จุดนะคะ ไม่ไกลจากราคาปิดเมื่อวานเท่าไหร่นะคะ ก็แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ตามลำดับนะคะ ภาพโดยรวมเนี่ยน่าจะเทรดในกรอบไซด์เวย์มากขึ้นนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้เซ็ตเราก็มีความพยายามที่จะมายืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ แต่ยังไม่สามารถยืนได้นะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยปัจจัยแวดล้อมตลาดอาจจะยังคงมีแรงกดดันจากหุ้นกลุ่มพลังงานหลังราคาน้ำมันยังคงร่วงลงต่อนะคะ ส่วนปัจจัยภายนอกจากสหรัฐเองเนี่ยตลาดหุ้นยังคงปรับตัวลงจากเรื่องของผลประกอบการที่ต่ำกว่าคาด แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีกว่าคาดเนี่ยทำให้มองในเรื่องของการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยในการประชุมในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีเริ่มมีการส่งสัญญาณ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเป็นแรงกดดันทางนกาทีฟจากภายนอกนะคะ แต่ว่าภายในของเราเองเนี่ยก็คงต้องตามเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะ คาดว่าวันนี้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ จะมีการแถลงนะคะ ตรงนี้ก็คงต้องจับตาดูนะคะ แต่ข่าวล่าสุดที่มีออกมาก่อนหน้านี้คือเรื่องของการเลื่อนออกไปใน ในปีเป็นปีหน้าเนี่ยก็ก็คิดว่าน่าจะส่งผลในเชิงนกาทีฟ ถ้าวันนี้ทางรัฐมนตรีกระทรวงว่าการ คมนาคมเนี่ยออกมาให้ไทม์ไลน์ที่ดูภาพที่ชัดเจนขึ้นอะไรที่ทำได้บ้างในปีนี้อะไรที่จำเป็นต้องเลื่อนออกไปปีหน้าเนี่ยก็ น่าจะเป็นภาพที่ดูดีขึ้นนะคะ แต่ว่าในเรื่องของแรงซื้อแรงขายของต่างชาติเนี่ยถ้ามองใน part ของต่างชาติก็ถือว่าอยู่ข้างขายมาโดยตลอดต่อเนื่องนะคะ ทั้งในตลาดหุ้นตลาดอนุพันธ์ก็ไป short ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเชิง negative แต่ว่าเรายังมองว่าแรงขายของต่างชาติน่าจะมีค่อนข้างจะจำกัดนะคะ จากแรงซื้อที่เรา เก็บมาตั้งแต่ปีประมาณ สองพันเก้า นะคะ จนถึง สองพันสิบสาม กลางๆปีนะคะ ที่ตลาดหุ้นขึ้นไปพีคที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดแถวนั้นเนี่ยก็ต่างชาติหลังจากนั้นก็ขายออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะคะ จนมาถึงณปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นเรายังมองว่า ตัวหุ้นที่เหลืออยู่ที่ต่างชาติจะขายต่อเนี่ยน่าจะมีเหลือไม่มากนะคะ จากแรงซื้อตั้งแต่ปี สองพันเก้า เนี่ยก็คิดว่าเหลือค่อนข้างจำกัดนะคะ ไม่กี่พันล้านนะคะ ในส่วนของ ในทางกลับกันก็คือกลุ่มสถาบันเนี่ยเรายังมองว่าน่าจะลุ้นเรื่องของแรงซื้อกลับเข้ามาของกลุ่มสถาบันมากกว่านะคะ ในแง่ของตลาดเนี่ยถ้าไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงของปัจจัยในเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในวันนี้คาดว่าคงคงยังไม่ได้มีภาพของความตื่นเต้นอะไรมากนะคะ แต่ด้วยเรื่องที่ลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะนิ่งแล้วก็เริ่มออกทางไซด์เวย์เพื่อรอเอ่อความอัปเดตของปัจจัยใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังคงเป็นกรอบสั้นๆเล่นกันสั้นๆอยู่นะคะ แนะนำทยอยสะสมหุ้นในช่วง แนวรับนะคะ ที่บอกไว้ในช่วงต้นนะคะ หนึ่งสี่สามศูนย์ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็ หุ้นที่ยังคงเน้นน่าจะอิงเรื่องของ earning play ไว้ก่อนนะคะในช่วงนี้ที่อยู่ในฤดูประกาศผลประกอบการนะคะตัวที่เราชอบในแง่ของ earning ที่น่าจะออกมาดีนะคะก็มี พี ที จี ซี นะคะ ไอ วี แอล ซี เอส เอส นะคะแล้วก็ตัว เอ เอ วี นะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นเนี่ย เมื่อวาน Take Profit ตัว เอส วี ไอ ออกไปนะคะ สามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัว Mega ถือต่อรอทำกำไรนะคะปรับเพิ่มสองตัววันนี้ตัวแรก เอส เอ็ม ที นะคะตัวนี้รอทำกำไร สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะคะ มองว่าเป็นหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนที่รับประโยชน์จากการอ่อนค่าของบาทนะคะตั้งแต่ไตรมาสที่สองนะคะแล้วก็ยังมีข่าวบวกจากการเจรจากับลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ เอ เอ วี นะคะตัวนี้ก็คงเป็นเรื่อง earnings นะคะคาดว่าจะเติบโตกว่า สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ คิว สอง ที่จะประกาศออกมาพลิกกลับมามีกำไรนะคะจากปีที่แล้วที่ขาดทุนนะคะเพราะฉะนั้นตัว growth rate เนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับกำไรใน คิว สอง นะคะแนวโน้มครึ่งปีหลังก็ยังดีต่อเนื่องตามการฟื้นตัวของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเรายังคงชอบ เอ เอ วี เราขายห้าบาทนะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance นะคะมี ที เอช อี นะคะ ที รับนะคะซังโกะแล้วก็เจนโก้นะคะหุ้นแม่ทุกตัวที่ติดหุ้นลูกติดด้วยนะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นนะคะในทำนองเดียวกันเราแนะนำ เอส เอ็ม ที เข้ามานะคะกำหนดจุดเข้าซื้อที่ สิบบาทเจ็ดสิบ นะคะเราทำกำไร สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ตัดขาดทุน สิบบาทสามสิบ นะคะ เอ เอ วี นะคะแนะนำเข้ามาจุดเข้าซื้อที่ สี่จุดเจ็ดสอง นะคะเราทำกำไร สี่จุดเก้า ตัดขาดทุน สี่จุดห้าหก นะคะ อีกตัวหนึ่งที่นำเสนอเข้ามาคือกันกุลนะคะตัวนี้ให้เข้าซื้อ เอ ที โอ เราทำกำไร ยี่สิบสี่ บาทตัดขาดทุน ยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ นะคะตัวนี้เราเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาสสองเช่นเดียวกันคาดว่าจะเติบโต year on year Q on Q นะคะอีกทั้งมองแนวโน้มการเติบโตระยะยาวยังคงโดดเด่นจากแผนการขยายธุรกิจพลังงานทดแทนนะคะ ส่วนตัวอื่นนะคะถือสถานะต่อพฤกษาเรียลเอสเตทไทยคม บี เค ดี เมกานะคะแล้วราชบุรีนะคะส่วน เอส วี ไอ Take Profit ออกไปเมื่อวานที่ สี่บาทห้าสิบ นะคะปิดประชุมส่วนของลูกค้าตลาดหุ้นค่ะ